สวัสดีครับผมนายปฏิภาณแก้วเขียวจะมาต่อวงจรควบคุมทางตรงของกระบอกบอกสูบทางเดียว ขั้นตอนที่หนึ่ง นำสามทับสองเสียบเข้า นำสายเสียบเข้ารู เสียบเข้าจุดจ่ายลมอัด เสียบเข้า เดี๋ยวเสียบเข้ากระบอกสูบ ขั้นตอนต่อไปเปิดเครื่อง เมื่อเปิดกระบอกสูบจะ ดันออก เมื่อปิดกระบอกสูบจะเข้า ขั้นตอนต่อไปจะมาทำวงจรควบคุมทางตรงแบบกระบอกสูบสองทาง ขั้นตอนที่หนึ่งนำ ห้าทับสองเสียบเข้า นำสายเสียบเข้ารู ที่ เสียบเข้าจุดจ่ายลมอัด นำสาย เสียบเข้ารูสอง เสียบเข้าปลายกระบอกสูบ นำสายเสียบเข้ารูสี่ เสียบเข้า สูบ ขั้นตอนต่อไปเปิดเครื่อง เมื่อหมุนสวิตช์กระบอกสูบจะดันออก เมื่อหมุนสวิตช์กลับกระบอกสูบจะเข้า ขั้นตอนต่อไปจะมาทำวงจรทางอ้อมของกระบอกสูบทางเดียว นำสามทับสอง เสียบเข้าแผง นำห้าทับสองที่แปลงประยุกต์เป็นสามทับสองเสียบเข้าแผง นำสายลมเสียบเข้ารูหนึ่ง เสียบเข้าลมอัด นำสายเสียบเข้ารูสอง และเสียบเข้ารูสิบสี่ของห้าทับสองที่ประยุกต์เป็นสามทับสอง นำสายเสียบเข้ารู พี ของห้าทับสองและเสียบเข้าจุดจ่ายลมอัด นำสายเสียบเข้ารูสี่และเสียบเข้ากระบอกสูบ ขั้นตอนต่อไปเปิดเครื่อง เมื่อกด ค้างไว้กระบอกสูบจะออกสุด เมื่อกดกลับกระบอกสูบจะเข้าสุด ขั้นตอนต่อไปจะมาทำวงจรควบคุมทางอ้อมแบบกระบอกสูบสองทาง นำสามทับสองเสียบเข้า
ได้กูก็เลยอ่ะ
แผง นำห้าทับสองเสียบเข้าแผง
มาได้เหมือนกันนะ
นำสาย เดิน เสียบเข้ารูหนึ่ง และเสียบเข้าจุดจ่ายลมอัด นำ รูสองเสียบเข้ารู สิบสี่ รูสี่เสียบเข้า กระบอกสูบ รูพีเสียบเข้าจุดจ่ายลมอัด
หนึ่งสองสามจากนั้นนะครับ
และรูสองเสียบเข้าก้านกระบอกสูบ
หนึ่ง
เช็คว่าสายเข้าหมดหรือไม่ ขั้นตอนต่อไปเปิดเครื่อง กดแช่ กระบอกสูบจะเคลื่อนออก กดออกกระบอกสูบจะเคลื่อนเข้า ขั้นตอนต่อไปจะมาต่อวงจรที่ห้าวงจรควบคุม สองทาง แบบ ตำแหน่งทางอ้อม ขั้นตอนที่หนึ่ง นำสามทับสอง เสียบ เข้าแผงทั้งสองอัน นำห้าทับสองเสียบเข้า แผง ขั้นตอนที่ต่อไป นำสายเสียบเข้ารูที่หนึ่งและเสียบเข้า จานน้ำมัน ขั้นตอนต่อไป นำสายเสียบเข้ารูที่สองเสียบเข้ารูสิบสี่ ขั้นตอนต่อไปนำสายที่สองเสียบเข้า รูสิบสอง ขั้นตอนต่อไปเสียบ รูพีเข้าจุดจ่ายลมมัน ขั้นตอนต่อไป เสียบเข้ารูที่หนึ่ง และเสียบเข้าจุดจ่ายลมมัน ขั้นตอนต่อไป นำสายที่สอง เสียบเข้า กระบอกสูบ นำสาย ข้าง เสียบเข้าก้านกระบอกสูบ ขั้นตอนต่อไปเปิดเครื่อง เมื่อกดปุ่มกระบอกสูบจะค้าง เมื่อกด กระบอกสูบจะค้าง เมื่อกดอีกครั้งกระบอกสูบจะกลับเข้าสุด